ประวัติเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี อายุครบ สามสิบหก ปีเส้นทางเกียรติยศ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบ สามสิบหก ปีเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีต่อจากนั้นเสด็จไปยังท่าวาสุกรีเขตดุสิตเพื่ออทรงไถ่ชีวิตโคจำนวนหนึ่งคู่กระบือจำนวนหนึ่งคู่กับทรงปล่อยนกและพันสัตว์น้ำในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วยณท่าวาสุกรีเขตดุสิต เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่จังหวัดน่านจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนราชปิโรสายุพราชานุสารระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ต่อ ท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำเร็จหลักสูตรทหารอาสามหาดเล็กราชวราชชพลลานมมวแหวนกอไก่หญิงรักษาพระองค์หลักสูตรหน่วยทหารทรหดหลักสูตรหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หลักสูตรชั้นนายร้อยและชั้นนายพันหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์โรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบและหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ เก้าสิบห้า ด้านการศึกษาหลักสูตรพิเศษและการบินสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรส่งทางอากาศโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษรุ่นที่ สองร้อยเก้าสิบสอง หลักสูตรส่งทางอากาศนาวิกโยธินโรงเรียนทหารนาวิกวิโทนทบทวนหลักสูตรส่งทางอากาศโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษศึกษาภาควิชาการบินโรงเรียนการบินกองทัพอากาศไทยและทำการฝึกบินกับเครื่องบิน บริษัทฟสิบหกกศึกษาหลักสูตรณโรงเรียนการบินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พยาบาลประจำแผนกห้องฉุกเฉินกองการพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพยาบาลประจำแผนกอายุรกรรมหญิงกองการพยาบาลโรงพยาบาลอานันทมหิตลงดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ประเภททั่วไประดับชำนาญงานงานศิลปาชีพ เก้าร้อยสี่ ฝ่ายกิจการพิเศษประจำราชสำนักโครงการในพระองค์และการพระราชกุศลในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสำนักพระราชวังดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ประเภททั่วไประดับอาวุโสงานพระราชกุศลและพระราชานุเคราะห์โครงการในพระองค์ฝ่ายราชเลขานุการกองกิจการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารสำนักพระราชวังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองปฏิบัติการกิจการราชสำนักกรมกิจการวังทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์กรมฝ่ายเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ในพระองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรอยู่หัว ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุดมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยชั้นสูงสุดมหาวชิรมงกุฎเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นปฐมจุลจอมเกล้าเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สิบเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสองทวิตยาภรณ์ช้างเผือกรวมถึงเข็มราชวัลลภทองคำลงยา ด้านราชการและภารกิจพิเศษปฏิบัติหน้าที่ถวายงานการพระราชกุศลในพระบาทสมเด็จพระวชิราอยู่หัวปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายเสนาธิการโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระวชิราอยู่หัวด้านประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บังคับแถวแซงเสด็จขบวนพระบรมราชอิสริยยศในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลเดชาชมหารบรมนาถบพิตรปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งองครักษ์คู่เคียงพระบรมอัฐพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งยามถวายพระเกียรติพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร